สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นข้ามสายนะครับทั้งทาง Major แล้วก็ Minor สั้นๆครับลองไปดูกันครับ สำหรับเทคนิคนี้นะครับจะเป็นการเล่นข้ามสายนะครับโดยผมจะยกตัวอย่างในทาง Major แล้วก็ Minor เลยนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็น D Major ก่อน ตรงนี้เป็น Arpeggio 135 เล่นสาย 4 แล้วก็สาย 3 ครับ แล้วก็ข้ามสาย 2 มานะครับสาย 2 ไม่เล่นนะมาสาย 1สำหรับสาย 1 นะครับเล่น Arpeggio ตัวที่ 1 นะครับแล้วก็ตัวคู่3 Major นะครับแล้วก็ Tapping ที่คู่ 5 ครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็รวมกัน หรือว่าเราสามารถทำเป็น sequence ก็ได้แบบนี้ อย่างนี้ก็ได้นะครับส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับทาง Minor นะครับแน่นอนว่าสิ่งที่เปลี่ยนในทาง Arpeggio ก็คือตัว flat 3 ครับArpeggio 1 flat 3 ตัว 5 แล้วก็ข้ามสาย 2 เหมือนเดิมแล้วก็สาย 1 เล่นตัว1 flat 3 แล้วก็ตัว 5ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือ Arpeggio ของทาง Major แล้วก็ Minor นะครับลองฝึกดูครับ D Major D Minor Sequence ลองเล่นดู Minor ลองฝึกดูครับ